เอา เอฟซีครับ ตอนนี้กะใส่การเรียบร้อยแล้ว
มันก็ว่ามื้ออื่นเช้านะ คือบอกเจ้าคือบอกมื้อ
ปลาพ่อใหญ่อุ่นก็เอาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับปลาปิ้งบ่าวหมูกะเอาขึ้นลังเพลิงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ชะโดครับ เฮียท่านเอาขึ้นมาว่าหั่น ก็ปรากฏบ่าวหมูเอาหีบเรามันบ่อยู่ มันอยากเป็นปลาจีครับ ก็สิจีเอา
สิไปเล่นน้ำอยู่ ไปเบิ่ง
อยู่ทุ่งอยู่ท่ากินสูตรนี่แหละ เอฟซี จังแมน นี่
บอกกับไปคิดแต่มันคือคิดแต่มันคือเก่า
นี่ครับ เอ้ย เนาะ
เออ เอาดีแล้วมาบอกอะ
เป็นตากินแท้
บ่เห็นมาบอกก็เลย ฮะ
เด็ดบ่ เอฟซี เด็ดบ่
เออ สิบอกแล้วอยู่ เป็นน้องอยู่มุ่นอยู่เด้อ
เอา ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซอง เคยหาอยู่หากินจังซี่ก็เบิ่งคลิปบ่าวหมูไปซะก่อนครับ เบิ่งยูทูบไปซะก่อน เอา ไว้ตอนยายอุ่นเพิ่นเอามดแดงมาใส่ เอฟซี จั่งค่อยถ่ายอีกครับผม นี่ครับ เอา เอฟซีครับผม
ว่าง ว่าง
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ของแท้
นี่ละ อยู่ท่งอยู่ท่า
ต้มปลาแซ่บอัน
โอ้ย ไข่
มดแดง มีไข่พร้อม โอ้ มีไข่แล้วตัวนี้ โอ้ คัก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 
พอบ่
พอ
นี่ครับ
บ่พอเอาอีก
ปลาย่างบ่าวหมู ขางไฟนำกันละ
นี่ไอ้พวกอีเมียข่อยเอ้ย
บ่สมดอกหลาเอ้ย
โอ้ย คันรุ่นนี้บ่สมนะ
โอ้ สมแล้วพ่อเอ้ย
คันรุ่นนี้บ่สมเจ้าบ่จ้างก่อน
จนน้ำเปลี่ยนสีแล้วแม่
น้ำบ่ขาว
ขาวแล้วนั่นเบิ่งละ โอ้ รั่วละ
ดากเจ้าดีนะ พอแล้วกินบ่ได้
อุ้ย สีสันมากเลย เอฟซี
เดี๋ยวบักอันนี้บักอันใส่ไป
อิหยัง
อีตู้อีแตน
ใส่หมดเหรอ อันนี้ก็ใส่แล้ว อันอิหยังล่ะ อันเฮาเอามาแต่ไปยิงหนูแหม
ใส่อันผักกะเพรา เอฟซี กะเพราแล้วก็
ใบกะเพราแล้วกันผักอิหยังมาเพิ่น
ผักขะแยง เอฟซี ขะแยงเนี่ยท่านเราเก็บมา แต่ว่าเป็นผักขะแยงแห้งนะครับ
คนไทยคืออิหยังล่ะ แม่นบ่ บ่แม่นนะ
ผักขะแยงละ มันก็ยังว่าหอมผักขะแยงอยู่
พุ่นบ่อนพุ่นล่ะเฮาออก
นี่ชะโดครับ นี่ชะโดเผา เขามักแนวนี้ตัวชะโด เจียวโลด บ่าวหมูก็เจียวนี่ ปลากดนี่ เอ้ยเนาะ เจ้าส่ำใดครับ ความดุเดือด ความเป็นตาอยู่ตากิน
ความอุ่นหนาฝาคั่งเขาเอิ้น
นี่ล่ะ กินอยู่ท่งอยู่ท่า เอฟซี มื้อนี้ลงทามครับ ลงทาม หากินปลากุด
สุกกระทะ ตำบลหัวฝายพี้ล่ะ ทางบ้านตะแบงเฮาพี้ล่ะ
มื้อสิหากินไปเหียมื้อกันนี่
ตะแบงสามัคคี บ้านหยังก่อน โนนสำราญสามัคคีกันตัว
อุ้ย สุดยอดละ
อุดมสมบูรณ์
เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนซิมตอนหยังพุ้นล่ะ เอฟซีเอ้ย
มีน้ำที่อีกบ่
มาครับ FC ครับ ต้มปลาเรียบร้อย กินข้าวอยู่ทงอยู่ทาคือเก่านั่นละ
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ผักกระแยง
เดี๋ยวไปไม่ไงบ่เนี่ย
สม หอมไปด้วยบัดนี้
โอ้คือของแท้เนาะ
คือแล้วเนาะ
แน่นอนเลยว่ะ
คือ
สอนบ้านนี่บ่เนี่ย
เหลือปลาปิ้ง FC ยายอุ่นเรากำลังกำกับปลาปิ้งอยู่ นี่ครับปลากระสูบ
เฮ้ยเกิน
โอ้ยสุดยอด FC เอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใหญ่บ่เถอะ
<laughs>
โอ้ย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 
เอ้ยใหญ่บ่โอ้ย
เขาเที่ยงครับบ่าย 2:40 FC ตอนนี้
ไล่กินปลาหน่อย
โอ้
ปลาสูหรือปลาโด
เกินเลยว่ะ
ตัดแค่มองเฉยเลย
ก็แน่นอนแท้เหรอ ปะโถ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อนี่มาพี่น้อง
กินน้ำกัน
อยู่ใส่ก็ได้มานี่นี่ละเหตุการณ์เหตุงานเมื่อยๆมากอะเอาได้ก็ผมก็ได้มา
ปลาสูตร FC
โดนได้กินเนาะ
เออ
จะเป็นมีชีวิตที่ว่าแซ่บดี
โอ้เกิน
มันเด้ FC เอ้ย
พอมากินเฮา ฝนสิตกห้ามแล้ว เขาเปียกด้วยติ
กินอยู่ทงอยู่ทามันแสบอีหลี FC เอ้ยเอาเดี๋ยวบ่าวหมูจะตั้งกล้องเลย FC ขออนุญาตครับ
มันยังไม่กินข้าวน้ำกันเบิ่ง
เอา FC ครับ มากินข้าว ถ่ายคลิปไปน้ำฝนกับสิมาเลย FC ยายอุ่นกำลังแกะหีบปลาครับ ยายท่านกะ
นี่โอ้
ตักต้มปลา
ต้มปลา
แซ่บเลยโอ้
เอา มาเบิ่งมากินน้ำกัน FC เอ้ย
ตัดโท
แซ่บๆนัวๆละ
ปลาสูบเม็ดละครึ่งโลผลเนาะ
ของแท้
โอ้ปลาสูบนะตัวใหญ่ตัวโตปลาพี่น้อง
เอามาเนี่ยเฮา
เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ละมา
เขาลูกหลานเด้อมาพี่น้องเอ้ยมาโอ้เบิ่ง
ฝนก็สิไล่ ผ้าเขา
ปลาสร้างเหยียบ ภาษากลางปลาบ้านเฮาเพิ่นปลากระเติบ ครับ
นะ
จังเถอะวะ ไม่ต้องเลยเนาะ
จำไปเลย
กินบ่
เขาบ่กินน้ำเฮาดอก
สอนผมมาสามขั้นพอดี
เพิ่นบ่กินดอก
นี่บ่ยังหมู
สอนอีกหนึ่งแหม ผมมาสามเดียว เอาเด้อเดี๋ยวที่จะทางนี้กับลูกกับหลานหาอยู่หากินมันๆเอา พุ่งปลาดุก นี่หิว
เออ
มา FC กินน้ำกันครับ เอฟซีไทยได้เท่าไรดอก ฝน
ล่มมาแล้วนะ
ลงไปจะมาฟ้าก็จะห้อง
ปลาดุก FC เอ้ย
เออโอ้มา เกินโอ้ย
มาใหญ่มา
เขาเนี่ย
ฝน เลี่ยม
โอ้ต้องป่วยไป
ฝนไว้ครับ
บ่อยากมีทออยู่
คือให้แมงวันมันตอมคักแท้บ่เอาลงน้ำเลย บ่เอาลงน้ำนี่เนาะ แมงวันมันตอมอะไรเป็นหยามกว่า
ยาม
อ่า
ก็ตองตายเบิดหมาไฟ
ง่ายเหรอ คุณยอดเส้นหลังแล้ว
สุดยอดเลยสิเอ้ย ปลาดุกข้ามครับ
กิน
กุดกระทะ
ฝนสิตกค่ำแล้ว
แซ่บดีครับ FC เอ้ยแต่ว่าฝนไล่แล้วบัดนี้
ฝนลัง หมดอยู่ตั้งในลังเริ่มลังออกแล้ว
เพราะว่าดินมันบอกบ่ได้
บ่เท่าไรดอกฝน
บ่ตกดอกตกก็ตกบ่แห้งดอก
ล่มละ
เอาคือเอ้ยมากินคือหลานเด้อมากิน
กินแล้วกันเด้ออย่าที่ทางเอ้ยจะค่อยตกถ่ายคลิปแล้วกัน
บ่ให้ตกดอก ตกอยู่สว่างพุ่น
อยู่เหลือทางฝนตกบ้านเฮา
ลูกไปก็จะตก
เห็นยังฟัง
แล้วบาดนี้บ่ฮู้ตัวใดบ่อนตัวใดบ่บ่อนโอ้ย
มัน10%
ตายเลยบาด ฝนน้อยๆเปอร์เซ็นต์แต่มันตกบ้านเฮาถ้าหลายเปอร์เซ็นต์แท้ตกยาก
20 30
โอ้ยตกบ้านเฮาไป
โอ้
บาดนี้บ่ฮู้วิธีปลาบอนได้หรือเปล่า
เย็นพุ่นแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ปลาบอน
มันมาเนี่ยข้าของเฮานี่นะ
ตัวมาเขาแล้วบัดนี้
ทำท่าเขาเข้าแสบเลยเด้
เออ
บอกว่าจะเฮ็ดซ่าจะเฮ็ดซ่า
มันสิพะวงตั้งแต่น้ำฝนมานี่
โรแมนติกแห้งโพด FC เอ้ย กินเขาท่ามกลางสายฝนแล้วบ่เนี่ย
ดีครับ สุดยอด
โอ้ยบ่ทันได้ตัดอีกแล้วคันตกแห้งก็ได้ หมู่นั่นก็สิได้ไป30ตามไปแล้วตัวบาดนี้คันตกแห้ง
นี่ล่ะข่อยเศร้าเฮ็ดอ้อยก็ย้อนมีรถตัดเข้ามาแล้วข่อยขี้คร้านรถ คือจังได๋ อ้อยไฟว่าคือยังพอเหลืออยู่เด้ ตัดอ้อยไฟก็ได้
โอ้ยกินก็กินแพงโพด
กินบ่มีลงเนาะ
มาสู่ FC เอ้ย
เขาตัดตันจักบาทคือรถไหม
500
มันเกือบ400บ่
พี่การไม่สน
38บ่ปีนี้โอ้ยนั่นแหละ ขอว่างแหนานนะ
เนี่ย
เออ ตอนนั้น38นี่ปีกายก็เอา37
นี่ไง
เขาหัวปีกายก็ 30 ปีนี้ว่ามัน 30
ซ้ำๆกันนะเนาะ เส้นทางเฮานี่ ทางอื่นไปไกลกว่านี้ก็สิเอาขึ้นไปอีกได้บัดนี้
นักกันแล้วนะ
เออ น้ำมัน
ตัวอยู่เขตนี้เด้ แต่ว่าคันไปอยู่เขตว่าจะ
ผมสะพาน เอา ราคาหนึ่งอยู่เด้
ผมสะพานไปคนละอย่างกันนี่
เอฟซีครับ ฝนห้ำโทรศัพท์ เดี๋ยวมาหมูเก็บโทรศัพท์กัน สรุปคลิป ให้เบิ่งแล้วถืกอกถืกใจจังไดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน มันก็อกใจบ่าวหมูเด้อ เอฟซีเด้อ
สนับสนุน
ใกล้ๆ ความสะพานมัน
สุดท้ายท้ายสุด ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เออ เอา
ลาก่อนครับ โอ้ย ฝนห้ำ ฝนห้ำ
เอาครับ ความสะพานมัน
ฝนคักฝนแน่พ่น ลัง